ถ้าใส่โปรตีนนั่นที่
บ่ค่อยจื่อปานใดดอก
จะสิลาบนู่นแล้ว
งานมากห้วยห้วยสร้างไงคือออกแห้งเนี่ย
ห่วง เรื่องนี้ถนัดหรือว่าห่วง
ช่างใหญ่นะครับช่างใหญ่
ประกอบถือบ่ล่ะบ่ที่นี่
ไอ้นั่นบอกทีหลังประกอบ
ช่างอ้วน
ช่างอ้วนอ้วน อูตอบางซอ ตั้งซื้อละ
เดี๋ยวไม่ต้องทำ
พระ
รื้อเครื่องรื้อเครื่อง KOMATSU รุ่น6เบิ่งมากก่อนวันนี้
เออ
เห็นมีมากเลยตรง
A B
มีขีดอยู่
B C B A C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  บ่
นี่มันมีอยู่ นี่
สี่
A B C มันจะมีมากไปมัน
เอาโอเคหรือ
รื้อเลย
ทำกันก็ได้ สอดข้างหลัง
สอดของยักษ์น้ำมัน
เอาย้อนออกพร้อมแผงกันก็ได้ สอดอันนี้
ตัวนี้ตัวเดียว
สอดอันนี้ เอาตัวสดออกก่อน
อ้าว มาดูการรื้อนะครับ บอกแล้วคนจะแห้งก็รถ เอา
ข้างมันเลย ที่บอกแป๊บแป๊บสอด
ต่อแป๊บบ่
ว่าเจ้าของผู้ใหญ่ก็จะสิไปนี่ได้แหมเอฟแป๊บอยู่ตัวก็สิเออ
บุยเด้บุยเด้เอาน็อตลงกับบล็อกลงจับนะ
เออมันก็ออกง่ายกว่ากันตัวเนาะ
โอ้คันเฮาวันก็ต้องเปลี่ยนสิ้นข้อหนาเด้ตอนแรกนี่สิใช้ได้ดีเนาะคือว่าเนาะบ่ได้ซื้อง่ายนะ
ชิ้นข้อหลัง
เศร้าลง
ก็หลัง
ไม่ได้กินน้ำมันมือละ4 ลิตรเก่าแล้ว
มันบ่กินดอกห่อคันเนาะ
ย่านแหวนหักนี่อิหยังขึ้นมาติดหัวลูกสูบสูบสี่
แต่ว่าไม่มีกำลัง
ฟ้าจะลุบเนาะ
ระวังมันก็หลวมมึง
มันหลวมก็กินน้ำมันเครื่องขึ้นหัวลูกสูบคือเก่า
เอามันมารั่วออกนี่แล้ว โอ้ดอกมันใส่กาวไว้ไม่ให้น้ำมันไหลมันไม่รั่ว
แก้ไขซะ
มันก็น้ำมันท่วมอยู่หัวหมูแม่นบ่
เออ
เติมลงไปน้ำมันเครื่องหายก็เข้าไปเติมอยู่หัวหมูบัดนี้
เป็นไงบ้างบ่
อืม
เอาอย่างก่อนบ่
เดี๋ยวเอานั่น
อะไรพี่โบปั๊มน้ำมันเครื่องเหรอ
ออกยังออกยังดูยังออกแล้วนะ
ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว
ออก
โอ้เห็นหน้าช่างอ้วนมื้อนี้แหละมือประกอบบ่ได้เห็นแท้ๆ
กินหมูอีกแล้วครับท่าน
<laughs> งานหมูหมู
งานหมูหมูนี่ขอให้บอก แม่นบ่
เนี่ย
โอเคบ่ ดึงได้ดิ
เอาละถึงแล้ว
เดี๋ยวฝนตกเลย
เรียกตัวสองตัว
สองตัวเท่านั้นละ
สองหรือสาม
สองหรือสามสองตัว สองตัว อันเล่าลิ้นมา รถแรงรถแรง
หัวมันติดไฟ มันจะเติมอย่างเงี้ย
ท้าย ล่าสุดในกระท้ายเด้เพิ่งเกิดลูกหมอหน้าหมอ
ใช่ยัง
ถ่ายกับหม้อน้ำเครื่องมันก็ยัง
มันต้องตรงไหนแล้วพ่อ
ผมเห็นแล้ว
อยู่ฟ้าอ่อย
โอ้ยผมเห็นแล้ว
หาเบิดมือวันเดี๋ยวอยู่ฟ้าอ่อยเดี๋ยวขาเครื่องไม่ได้มาดิ <laughs> เราลิ้นครับเราลิ้น ไล่บ่
อันนี้ลาว
อันนี้
นี่ลาวนี่ลิ้น
ลิ้น
เลี่ยงด้วย
ลาวลิ้น
เรียกมันด้วยล่ะ วันเล่าลิ้นไทยเด้นี่
เผื่อคนสงสัย แต่ว่าอะไรคือลาวลิ้น
เหลืองยี่ดี
ยังมาอยู่ในถาด
นั่นนั่นนั่นตกใส่โปรตีนเด้อ ชำแหละครับชำแหละ งานหมูหมู
ตอนประกอบในหมู ทำได้ปะล่ะ ว่าตัวนี้ตัวนี้บ่
<laughs> เฮ้ย
ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่สายไฟนี่เลย
สายไฟนี่แล้วผู้ใดเป็นผู้ถอด
นี่ผมไม่รู้เด้อผมไม่ใช่คนถอดเด้อ
บ่รู้เขานอนหน้าป่ะ
ผมไม่ใช่คนแถวนี้เด้อ
มันติดหมดติดหมด
เฮ้ยมันกดตรงนี้เลย
บุ
หมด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 ทั้งนี้ ยก
เดี๋ยวไปเข้าปั๊ม
ก็ต้องเอาไปให้ร้านปั๊มคือเก่าเนาะ
เดี๋ยวมันต้องถอดฟ้านี่คือเอาข้างนอกมัน
ไปดันปั๊มอยู่แล้วแค่นั้นแหละ
โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกออก
ถอดแล้วครับ มันจะไปถอดข้างหน้าน้ำบ่อยตรงไหนที่ถอด
เส
อ๋อถอดนั่นก็ ลุกออกจากเฟืองเลยดิ
นี่ดิ
ที่นี่บ่
นี่น็อตยึด
นี่มัด
อันนั้นไม่ต้อง
อ๋อ เอาแค่แป้นมันออก
เออ
ฝาหน้ามันเนี่ย เอ้า รอดกันขึ้นหน่อยแต่ว่า ขันบ่ล่ะเนี่ยนี่คือขันง่ายแท้
แค่นี้เหมือนรถไถเขาขันไม่แน่นหรอก
อ๋อ
ขันแน่นขาดหมด
มันต้องให้มันให้ตัวได้ไหมพี่บัว
ของสิบล้ออัดตายว่าเนี่ย
รุ่นนี้400,000กว่า ก็ว่านิสสัน บ่เบาเลยว่าคันนะ
น้ำเวลาบ่
แล้วว่า
ราคามือสองกับประมาณ
แค่นี้ไหมพี่บอก
รถเสียตัวบ่แพงพ่อลุงถ้าไปซื้อมึงประมูลน่ะ
โอ้ยอย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
สยามอินเตอร์น่ะมันสิตกประมาณแค่ละ400,000อย่างเก่ง ถ้ามีเงินสดเราไปท่าประมูลเอาเลย
ชาร์จแดง
แดงอะไรพี่บัว
ร้อยควันมาแล้ว ร้อยควันมาแล้ว ใส่25
25
มันล้างมันแล้ว นึกว่าจะด่า มันไม่ด่า
มันไม่ด่าแล้วเขาลื้อก่อนเราแล้ว
บอกกล่องมาใส่คนละอันเนี้ย อ้วน
<laughs>
ปนกันเบิดเลยบ่
อุ้ยจำได้อยู่แล้ว
ครับ
ได้เปลี่ยนไม่เบิดแล้วนี่
เดี๋ยว ใส่ขา ตะกี้ก็ลายปลาตะกี้
ตัวบนตัวใต้
ชาบแดงแล้ว เอาลูกออก
ตัวที่อะไร
มัดโบแหวนไม่เหลือตายหมดเลย สูบอีก
นั่นลูกอีก
อ๋อสูบสาม
สูบสามไหม ไงพี่
บอกประกับมันไหม
ก็นับนี่เด้เขามาร์กไว้อยู่นี่สี่นี่
สี่ก็
มีสี่
เห็นมาเบอร์สามเขาบอกให้คุณ
บนเบอร์สี่
ใส่ปีนไล่ดิ
ลายไม่ครับไม่เป็นไร
เอาเลยพี่โบ ลูกสูบปอกแหวนอีกนี่ โอ้ย
ใหญ่
จุดใหญ่ไฟกระพริบ แดงแล้วมันก็แดงแล้วนี่
ผัดเนี่ย
จิบจิบจิบเลย
สภาพจังซี่มันก็
คว้านมาหมดแล้วนี่ 25
อันนั้นจึงใช่ต่ออยู่
นี่เปลี่ยนใจว่าเพิ่นว่าบ่กินไทยบ่กินก้าน
แดงมาแล้ว
สูบก้านก็พ่อว่าซั่นว่า
ลูกก็เห็นจิตละลายใหม่ไม่เห็น
นี่คันฝืนอีกต่อไปจัก3-4งานนี่
ใหม่เล่นมา
บ่ได้
เนี่ยคันนี้แตกแล้วนะ
บ่ได้ย้ายฮอดรถเลยเจ้า
ติดเครื่องไป
เฮ็ดค่าทงเลยว่ะเด้
ออฟฟิศอยู่ท่งหมดเลยครับบ่ได้เข้าบ้านนะครับนอนของกันอยู่พุ่น
ส่งเขาส่งน้ำไปเด้อเตียนมา
เบิ่งยังไงวะมันนี่
หึ
ไปแล้วบ่
มันแดงแล้วนี่เบิ่งบักชาบมันนี่รูดซะนี่
เงิน
ร้อนบ่
ทางไหนก็ได้
เอาเลย พอ เอา มันฝืดพี่บ่ อะไร
แซน
โอ้ยคันที่ปานนั้นบ่ลุงก็ซื้อของบักหลงมาใส่รถ <laughs> 2G เทอร์โบใส่เล่นบ่
ที่เครื่องรุ่นหาอยู่ รุ่นหามันก็บ่เปิดหรอกว่า คิดเลยนะ
มีเห็นบ่รุ่นหา
อ่า หกเครื่องตัวเดียวกันเหมือนกันวะโอ้ น่าจะตัวเดียวกัน
เออ
ซื้อเครื่องใหม่มาวางเลยบ่พ่อลุง
<laughs> เงียบกริบ ไม่มีคำตอบ
ครับตอบ
จากหมายเลข
ปานรถผมบอกมางออกก็บัดเสียต่อสองคน
ปลาเบาหวานขึ้นได้วัน
ตะลิ่งปานรถผมมางออกกับเสียต่อสองคนลมเคียงลงปุ๊บมางออกปุ๊บคอขาดปุ๊บต่อแนว
เล็กตัวสร้อยมาตั้งไว้ไปเลย
มาแล้วซื้อมาสองกล่องเลย
ว้า
มางลงปุ๊บไปต้องหาไปปอซื้อไม่เลยสันว่าผมมางออกหน่อยเดียวเห็นแล้วสอบก็จิบ่ไหว <laughs> เครื่องเดิมผมเหรอพี่โบ
ไม่ออก
มันใหม่จริงๆบ่เครื่องมันใหม่จริง
เอ้า นี่มันแดงนี่
แดงมันใหม่บ่
แม่น มันใหม่แล้วมันสึกหรอแล้ว
เอาไหม
จังซี่บ่
เออ มันแดง มันก็เป็นสีขาว
มันเป็นซ่อม อะไร
งานโมโมครับ งานโมโม รื้อเครื่อง เอาเลย
โอ้ย เอา เดียวกัน มันฝาครอบว่าวอยู่
นี่ฮะ มันมาร์กไว้อยู่ ห้อยมันเอาออกแล้วมันมาร์กไว้แล้ว ได้ไปได้พ่อลุงเครื่องนั้น
โทรถามไปตก
โทรถามบ่ เอา
เออ